ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ขอสามสิบเหมือนเดิม
อ่า
ยอมได้สามสิบก็ได้แต่พอได้แต่พอแต่พอให้สามสิบปุ๊บพอเพลงมีกระแส ก็มาบอกว่า ไม่ให้แล้ว
เออเอาเพลงเอาเพลงนั้นน่ะเอาเพลงปัญญาอ่อนน่ะลงไหน
จะจะเอาคนเดียว